อุบลราชธานี อลังอ้าย เบลดีมากดึงแน่นเชียว สวนสัตว์อุบลราชธานีอู้ ไม่เคยมาเลยนะเนี่ย
แต่ว่าไม่มีบัตรไม่มี
บัตรอะไรวะ
ไม่รู้
ก็เข้าไปเลยได้ปะ ไม่มีเจ้าหน้าที่หรอก
เงินสดมีไหม
มีอยู่100ตอนนี้200
แต่ว่าเพราะก็คือกระเป๋าตังค์ไม่มีเลย
เท่าไหร่ <laughs> ดูหน้าคนเขา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันต้องเสียตังค์เท่าไหร่
เข้าฟรี
เข้าฟรีเสียค่าบริการแค่จอดรถ 50 บาท วันนี้เข้าฟรีเพราะว่าอะไร
เพราะว่าปีใหม่
เพราะว่าปีใหม่ เย้ ขอบคุณค่ะ
เพื่อนที่ไม่มีเงินคนนี้
ไปเลย
แล้วจอดรถไหนอะไปกับเขา
เอาแบบไปกับเขาไป เป็นสวนสัตว์เปิดไหมอะไม่ใช่ปะ เราจะจอดตรงนี้แทนกระบะคันนี้ ทำไมน้องเดินอย่างนี้อะลูก สวัสดี เอาเดินมุดจุดตูดไปเลย ต้องเรียกว่าอะไรวะ พระเจ้าคนเยอะมากมีมาสคอตด้วยอ่ะ เราได้ตั๋วนี้มาแล้ว เราจะไปขึ้นรถกอล์ฟแต่ว่ารถกอล์ฟยังไม่มานะฮะ ได้นั่งหน้าเลย
กดของแรงดึงดูด
คนของแรกเนี่ยดูบอกว่าเดี๋ยวเราไปนั่งข้างคนขับ
แล้วคนขับก็บอกว่ามาเลย
โคตรดี ขอบคุณนะคะ
ยังไม่ค่อยเข้า
ใจดีมากค่ะ
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ เข้าสู่สวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับ สวนสัตว์อุบลราชธานีของเรานะครับ มีพื้นที่ทั้งหมด 1,217 ไร่นะครับ แจ้งนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนักท่องเที่ยวเยอะนะครับรถเราจะคล้ายรถเมล์นะครับคันไหนว่างขึ้นได้เลยนะครับ เราลงแล้วก็สามารถขึ้นคันหลังได้นะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะนะครับ เราไม่ได้ขึ้นคันเดิมนะครับ
วิ่งเขายาวมาก มีกวางเยอะเลย
ตัวใหญ่กวางบาลาซิงนะครับของอินเดียนะครับ เขากำลังงอกนะครับพวกนี้ผลัดเขาใหม่ได้ตลอดนะครับ ปีเศษๆเขามันจะหลุดออกเองแล้วงอกมาใหม่นะครับ
โอ้ โหเยอะมาก ดูดิ โอ้โหใกล้ชิดเว้ยเข่ามันเป็นสีถึงออกแซลมอนอยู่นะสีแซลมอนอะ ใกล้ชิดเลยแนนใกล้มาก เฮ้ยน้อง
ตัวผู้ตัวเมียจะเป็นคู่นะครับมาวินเป็นตัวผู้นะครับอโปเป็นตัวเมียนะครับตัวนี้เป็นสัตว์สงวนนะครับ
แล้วน้องออปโป อุ้ยนี่ โอ้สมเสร็จ
วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับเลยไม่ได้จอดให้ลงดูนะครับชะลอให้เลยดูเฉยๆนะครับ
อืม
รอบนี้
ก็นอน
ไปแอบนอนหรือเปล่านะครับ
กินแล้วก็นอน
ไหนวะ
นอนอยู่ด้านในนู่นนะครับ กินอิ่มแล้วก็นอนอย่างสบายใจเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับชื่อวีโก้นะครับ
ทำไมทุกคนเห็นฉันมองไม่เห็น
ไหนอ่ะ
ดูท่านอนก่อนนะครับ
ไหนอะ
ส่วนมากมันใช้เวลาในการนอนเป็นส่วนใหญ่นะครับนอนวันละ18 ถึง 20 ชั่วโมงเลยนะครับต่อวันนะครับ
ไหนวะเนี่ย
ตรงไหน
มองไม่เห็นเลย
ก็ก่อนออกมากินแล้วนะครับนี่กินแล้วก็นอนนะครับ เนื้อพวกไก่นะครับสลับกันไปนะครับ ตัวผู้ก็จะมีขนแผงคอนะครับตัวเมียจะไม่มีนะครับ
ตรงไหนวะ
นั่น สองตัว
จะกลมกลืนกับใบไม้นะครับต้องสังเกตดีๆนะครับ
อ๋อนั่นไงนั่นไง
ใครมองไม่เห็นแสดงว่าเราแก่แล้วนะครับ
เจอแล้ว
น่าจะเห็นกันทุกคนอยู่นะครับ
โอ้ตัวใหญ่มาก
ท่านไหนจะลงชมได้เลยนะครับอย่าลืมสัมภาระเราลงด้วยนะครับ
อ๋อ
จะจอดให้นะครับ แต่ไม่ได้จอดรอรับนะครับแต่ว่าเราสามารถเดินไปตรง ฮิปโปด้านหน้าไม่เกิน100 เมตรนะครับจากนี้ไปตรงโน้นนะครับ
อ๋อต้องขึ้นไปดูตรงนั้นเหรอ
ใช่
มีท่านไหนลงไหมครับมีท่านไหนลงดู
แพนด้านี่ดูแพนด้านี้ก็ได้
ฮิปโปแค่ด้านขวานะครับฮิปโปใหญ่ด้านซ้ายนะครับ
พี่แพนได้
ดูแพนด้านี้ก็ได้
ลงชมได้เลยนะครับ
ตัว
พูดเลย เห็นแล้ว